สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิตอีวาเจ้าเก่านะฮะกลับมากับเกม Escape Simulator อีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาแก้ไขปริศนาฟ้าแลบกันอีกแล้วไม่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 มีฟ้าแลบดิ เรามาเล่นกันที่ด่าน Gold Chamber นะครับผมด่านที่สามของเขาเรียกว่าอียิปต์กันนะฮะ เอาละฮะ อืม เราได้ pickaxe มาหนึ่งอันนะครับ เรามาดูรอบๆก่อนฮะว่าจะมีหัว ของอนุบิชนะอนุบิชนะครับสองหัว แล้วก็มีปริศนาตรงนี้นะครับ อันนี้เหมือน เอ่อที่กดน้ำตาม บุฟเฟ่หรือว่าตาม เอ่อโรงแรมนะครับผมบุฟเฟ่ตอนเช้านะฮะกดน้ำกิน <laughs> ไม่ใช่นะ อืมอันนี้ก็มีหีบหนึ่งนะครับ เฮ้ย ไอหีบนี้เหมือนมีอะไรนะฮะ เราเอา pickaxe ตีโป๊ะเขาให้ เหมือนสัญลักษณ์ เอ่อ ถ้าเกิดใครเคยดูเอ่อใครใครเล่นเกตการ์ดยูกิเนี่ย จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์เอ่อเขาเรียกว่า ชุบชีวิตนะฮะแต่นี่เขาเรียกว่า Golden Artifact นะครับผม มีลูกกุญแจด้วยฮะก็คิดว่าน่าจะเป็น ส่วนหนึ่งในการแก้ไขปริศนานะครับเก็บไว้ก่อน อืม notepad ฮะ เหมือนกับว่าเราต้องรวบรวมของสิ่งเหล่านี้ฮะไม่ว่าจะเป็น สัญลักษณ์นะ Golden Artifact นะฮะแล้วก็มีรูปนกรูปแพะรูป เอ่อแก้วน้ำแล้วก็หัวอนุบิสนะครับผม อืม อันนี้ฮะ bean can ไม่น่ามีอะไรมั้งครับ มาดูที่วิทยุกันดีกว่าครับ วิทยุ ต้องเปิดเครื่องก่อนป่ะ อ่าโอเคเปิดมาครับเป็นโทเค็นนะผมหยิบโทเค็นได้ มันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ ปิดไป โยนทิ้งอีเราไม่ต้องการเจ้า Large Pyramid ครับผม Large อ่าเป็นรูปหนังสือ ด้วยนะครับ น่าเก็บไว้ด้วยนะฮะอันนี้ก็อะไรครับ Medium Pyramid เป็นจุดๆอะไรไม่รู้เต็มๆไปหมดแล้วครับก็ Small Pyramid ครับจุดๆผมยังไม่กดเอ่อเขาเรียกว่าใบ้แล้วกันคำใบ้แล้วกันนะ อืม อันนี้อะไรหีบ หีบนะครับลากไม่ได้อะไรมาโอเคผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ไอ้เครื่องกดน้ำนี่แหละฮะแล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ตู้นี้ เราสำรวจตู้นี้ก่อนดีกว่าฮะว่ามีอะไรบ้างฮะ ข้างหน้าจะมีสัญลักษณ์มีวงกลมเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมไว้นะครับด้านนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะเป็นชามกับสิงโต เอ้าอันนี้ก็เป็นตีนกับนกนะเท้ากับนก นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไร เฮ้ย ได้กุญแจตู้มาครับผมเป็นกุญแจตู้รูปปีกนะครับ ใช้ได้ไหม ไม่ได้ครับ อันนี้นะนี่ไงเป็นรูปปีกน่าใช้ได้นะ ว้าว โอเคเรามาดูกันฮะ อืมเป็น Golden Artifact อีกแล้วนะครับผม เป็น เครื่องทองนะครับของ ที่เราต้องเป็นคีย์แน่นอนฮะตามเบอร์นี้นะเราได้สัญลักษณ์ ที่เป็นการชุบชีวิตแล้วก็ แก้วทองแล้วฮะ คันโยก คันโยก มีสองฝั่งมีสี่ขีด อืมนี่ไง ผมว่าอนุบิตตรงนี้มันต้องมี อะไร ที่เป็นปริศนาอย่างเช่นขีดสีแดงนี้ เราอาจจะเลือกตรงนี้มาอยู่ที่สีแดงอันที่สี่สุดท้ายข้างล่าง อันนี้อยู่แถวที่สองนะชั้นบน นะเราเลื่อนไปข้างบนฮะ สุดยอดนะระหว่างนี้เราก็เอาของ Golden Artifact ไปเผาเลยครับ อืมน่าใช่ เรียบร้อย วู้ฮู้ ผมคิดว่าถ้าเกิดเราใส่มันครบเนี่ยมันจะค่อยๆย้อยไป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  จนประตูนี้เปิดแน่เลย โอเค เราไปดูกันต่อไปฮะว่า เราจะไปเปิดอะไรต่อได้ครับ ในนี้มีอะไรบ้างไหม เราเอาป๋องโยนใส่ อี ไม่มี นายโยน อี ไม่ได้ก่อนนะ อันนี้ มีรูปพีระมิดสามแบบเราเราเก็บพีระมิดเป็นสามอันเหมือนกัน พีระมิด small เราดูที่ small ก่อนนะ อันนี้จุดอะไรอะ เหมือนมีอัมพันธ์ข้างในฮะ มีกี่จุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดจุด small pyramid เจ็ด นี่ไง นี่ไงเจ็ดพอดีอ่าเรามาดูกันฮะที่ medium pyramid เอาที่ใหญ่ก่อนใหญ่มีสาม ใหญ่สาม medium หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นับไปทั่วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอัน แปดแปดแปดอ่าอุ้ย ได้มากันครับผมหัวแพะนะฮะ กะโหลกหัวแพะ แต่ไป อ๋อตรงนี้มันเริ่มล้นนะเริ่มล้นออกมาแล้ว อืมต่อไปเราต้องมาแก้ปริศนาตรงนี้นะครับ อันนี้อะไร อืม มีสี่เหลี่ยมสีแดงสามเหลี่ยมสีขาวแล้ววงกลมสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินหรือสีม่วงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็น รูปภาพที่คู่กัน มีงูมีอะไรนี้ เอ้ยแต่ละแถวไม่เหมือนกันนี่หว่า อืม แต่ละแถวก็ไม่เหมือนกัน อ่าอันนี้ทิ้งไปเลยเราไม่ใช้แล้วเก็บเข้ากล่องไป เข้ากล่องไป เออนะฮะ ขาดตอนนี้ก็มีแค่หัวอนุบิสกับนกนะครับผมอนุบิสอนุบิสกับนก อืมมีตรงอื่นป่ะ ตรงหีบพวกนี้อ่ะ โป๊เขาให้ อืม เหมือนไม่มีอะไรเปล่า มีอะไร อืม ไม่มีอะไรเหรอ ถามจริง โอเคครับไม่มีอะไรข้างในครับน่าไปที่กล่องนี้นะครับ สี่เหลี่ยมรูปกางเกงกับนก เท้ากับนก อันนี้นกนกปากยาว อันนี้นกหันหน้ามาทางนี้ ชามกับสิงโต โอเค ผมว่าน่าจะเกี่ยวนี้ลองดูนะมีชามกับสิงโตไหมอันนี้ไม่มีชาม ฝั่งนี้ไม่มีชาม อ้าวฝั่งนี้มีชาม แล้วก็สิงโต อีกอันหนึ่งอะไรนะ อ่ากระโปรงกับนกปากยาวแล้วก็เท้ากับนกหันหน้า กระโปรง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  นกปากยาวไม่ใช่นี่นกหันหน้างั้นก็ต้องเป็นเท้าสิ อันนี้กระโปรง แล้วก็นกปากยาว ว้า สุดยอด นี่ฮะกุญแจตู้ได้แล้วครับ เรามาดูกันครับว่าตู้นี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่า ไขเลย นะเราได้เจออินทรีครับผม นะ ทองทำเป็นรูปอินทรีใส่เข้าไปเลย แหมเดี๋ยวกดส้วม ในนี้มีอะไรครับ เจม มันมีสัญลักษณ์หมวกปักหมุดด้วยคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง อะไรหรือเปล่า เราลองเก็บไม้หมดครับ สีแดงสามสีเงินสอง อืม หรือว่าจะเกี่ยวกับอันนี้ อืม ลองดู สีน้ำเงินสอง สีขาวห้า สีแดงสาม เฮ้ย มีหูอนุบิสเข้ามาครับผม เราเล่นเก่งจริงเลย ยะ โอเคเราไปหลอมทองฮะ ยังไงสิ ย่อยมาเลยย่อยเข้าไป เป็นยังไง โอ้โหประตูเปิดแล้วครับ ว้า สุดยอดเลยนะครับแม่ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีกับด่านที่สามนะครับผมส่วน part ที่แล้วอ่ะที่ผมเล่นไปด่านพิพิธภัณฑ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งพันปีนะเป็นด่านที่ผมโหลดมาจากเวิร์กช็อปนะครับผมแต่ทีเนี้ยเป็นด่าน Official นะครับผมด่านของเกมตัวเกมเองเลยนะครับก็เป็นด่านที่สามแล้วฮะเดี๋ยวเทปต่อไปเป็นด่านที่สี่เราไปเล่นกันนะโอเคส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันในโอกาสหน้าครับผมบ๊ายบาย